สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับการแข่งขันฟุตบอล 7 คนในรุ่น U10
น้ำกวา
รายการ Family Cup Season 2 วันนี้
อะคาเดมี่ ครับ ทำสกอร์นำโรงเรียนปากงิ้วไปเพียง 1-0
ทวีเอสซี ชุดเสื้อสีขาว พบ สองลมซ็อกเกอร์สคูลชุดเสื้อสีแดง
เอาลูกมาตั้งแล้วก็มาระเบียงกันใหม่อีกครั้งหนึ่งกันทางฝั่งของปากงิ้วครับแหมจังหวะนี้นะครับ
ทวีเอสซี เสื้อสีขาวบุกจากซ้ายไปขวา พบสองลม
ของฝั่งของปากงิ้วสกัดมาแล้ว
บุกจากขวาไปซ้ายสองลมเปิดเกมก่อน
ยังไม่ออกครับ วิ่งประคองกันมาจังหวะนี้แม่จะพาลูกแหวกไปจังหวะสุดท้ายออกข้างสนามเป็นลูกทุ่มครับของทางฝั่งของเรียนปากงิ้วครับผม
เปิดออกหลังไป
ออกเป็นทางฝั่งของน้ำฟ้านะครับจังหวะสุดท้ายโดนปากงิ้วออกครับ เอาบอลลงครับสำหรับน้ำฟ้านะครับแต่ตัวบางบอลได้มาที่หมายเลข11ครับแล้วก็เปิดมาลูกนี้ยังไม่ออกจะเปิดยัดเข้ามาไหมจังหวะนี้จะเปิดยัดเข้ามายังได้อยู่แล้วจะได้โอกาสท้ายยิงแม่
เข็มพัดเปิดไปที่ IQ IQ มองเพื่อน ลากขึ้นมาหน่อย ลากขึ้นมาอีกเปิดมาที่ไททัน ไททันเก็บบอลเปิดมาทางขวาที่ออดิโอ
ทางฝั่งผู้รักษาประตูครับแต่
ออดิโอยังไม่ยิง
ออกไปอีกแล้ว
ยัง เปิดไปหาไททันก่อนไททันเซตไปที่ทางซ้ายที่
ปูนาหน้า
IQ IQ โดนปั๊มบอล บอลมาอยู่ที่สองลม เปิดขึ้นหน้าอุ้ยเกี่ยวบอลไม่ติด
แหวกมาจังหวะนี้ทางฝั่งของน้ำฟ้านะครับสกัดบอลได้แล้วก็แหมจังหวะนี้โอ้โห
กันเตอร์คว้าไว้ได้สบาย กันเตอร์มองเพื่อนแล้วเปิดโด่งขึ้นหน้า
จะใกล้จะไกลทุ่มได้หมดครับตัวนิดเดียว
EQ EQ
เอาลูกมาตั้งแล้วก็จะเตะออกมาจากบริเวณแดนของตนเองอีกครั้งนึงครับ ของฝั่งนี้ครับ
บอลออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของทวีซี
เปิดงัดขึ้นมาทางฝั่งของน้ำฟ้านะครับเก็บบอลได้นะครับ
ออดิโอทุ่มไปเป้าหมายฮิวโก้ ไอคิวเก็บบอลได้
หมายเลข10ครับของทาง
หลบไม่ล็อกไม่ผ่าน
ฝั่งนี้มาโหแล้วจังหวะนี้มีตัวซ้อนอยู่ครับ
ไททันปั๊มบอลไว้ไททันยังเก็บบอลได้
ลูกนี้โดนสกัดออก
เปิดไปด้านข้างที่ไอคิว
ด้านหลังประตูไปครับ
ไอคิวลากขึ้นไปเปิดขึ้นหน้าไม่ถึงเจ้าไอคิว
จะเป็นลูกเตะมุมของทางน้ำฟ้าอีกครั้งหนึ่งครับ สนามที่2ของการแข่งขันแล้วเช่นเดียวกันครับทวีเอซีเอาลงทำการแข่งขันแล้วจะพบกับสองลมซัปเปอร์สคูลครับ
โดนสองลมสกัดออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของทวีซี ฮิวโก้ลากหลบเลื้อยอุ้ย
ตั้งเตะออกมาจากบริเวณหน้าประตูของตัวเองอีกครั้งนึงครับสำหรับทางฝั่งของปากงิ้ว
บอลมันคลุกคลิกคลุกคลิกบอลออกหลังไป
เปิดมาทางฝั่งของน้ำฟ้าโดยกัปตันทีมครับของน้ำฟ้าอะคาเดมี่ครับ เอาบอลลงมาแล้วจะเป็นจังหวะได้ฟาวล์ครับของทางน้ำวาน
สองลมเปิดเกม เปิดโด่งขึ้นไป ออดิโอเก็บบอลเปิดมา
เดี๋ยว
ฮิวโก้
จบของการแข่งขัน U10 จะเป็น
เก็บบอลได้ ฮิวโก้เปิดไปด้านข้างที่ไอคิว
ยูโก้ใช่ไหม
ไอคิวมองเพื่อน
สี่คู่สุดท้ายของภาคเช้าครับ
ลากเปิดไปที่ริมเส้น
มันเลยมาถึงบ่ายแล้ว
ฮิวโก้เปิดเข้าในติดสองลม
ว่ากันต่อยาวๆครับอยู่กันถึงเย็นๆครับ
สองลมสกัดขึ้นมา เทนพัทยังบังไว้อยู่
ฟรีคิกครับของทางฝั่งของน้ำฟ้าแล้วลูกนี้ครับ2-0
เทนพัทเคลียร์ออกข้างไปก่อนเป็นลูกทุ่มของสองลม เกมยังสูสีทเวซีพบสองลมสคูลสองลมซ็อกเกอร์สคูล สองลมทุ่มมา วาดิโอ
น้องๆทีมU9นะครับ ของทุกๆทีมเลย
เปิด
ถ้าพร้อมแล้วก็มาเตรียมพร้อม
ออกข้างไป เป็นลูกทุ่มของสองลมซ็อกเกอร์
กันเลยนะครับที่กองอำนวยการครับ
เห็นพัดยังบังอยู่ ไอคิวมาช่วยเกมรับสกัดออกข้างไป เป็นลูกทุ่มของสองลมซ็อกเกอร์อีกครั้ง
สนามที่1นะครับเชียงรายอะคาเดมี่จะพบกับ
บอลอยู่ที่เบอร์8ของสองลมซ็อกเกอร์
สองลม ซ็อกเกอร์สคูล
ทุ่มไปแต่ตั้มมาเคลียร์ไว้
สนามที่2 ครับ
บอลออกข้างเป็นลูกทุ่มของ
เชียงแสนแสนภูพบกับดอกคำใต้อะคาเดมี่
สองลมอีกครั้ง
สนามที่3ครับสปิริต Football อะคาเดมี่พบกับด็อกเตอร์โฮม
เบอร์ 8ทุ่มไปเป้าหมายที่เบอร์ 21 ไม่ถึง
สนามที่4ครับพญาวังจูเนียร์
ไอคิวเก็บบอล
พบนโมซ็อกเกอร์แฟมิลี่ ของU9 จะเป็น นัดสุดท้ายนะครับของรอบแรกนะครับ
บอลออกข้างไปแล้วเป็นลูกทุ่มอ๋อเป็นลูกฟาวล์ ผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวล์ สองลมเปิดขึ้นหน้า บอลไม่ตรงกรอบ เซตเกมขึ้นใหม่ทวีซีไอคิว เปิดข้างในชิงเลยสั้นๆกับไททันที่ไอคิวจะล็อกไปทางริมเส้น ไอคิว ยังไง VC เสียฟาวล์ให้สองลำซ็อกเกอร์ ฮันเตอร์ยังปัดออกมาได้เทนพัสไม่ไว้ใจสกัดออกข้ามไปก่อน สองลมซ็อกเกอร์ได้ทุ่ม เล่นกันสั้นๆล็อก จะเปิดเข้าในบอลออกหลังไปแล้ว ผู้ตัดสินมองว่ายังไง มองว่าซ็อกเกอร์สคูลได้ฟาวล์ สองลมซ็อกเกอร์เปิดมาอุ้ย ลูกนี้ ตวัดไม่ถนัด ลูกทุ่มของทวีซี ออดิโอทุ่ม มาที่ IQ คิว จะไปทางแคบ ได้ทุ่มต่อทวีซี เดี๋ยวทุ่มมาที่ปกป้องโดนโอ้โหโดนแย่งบอลไป สองลมมาที่เบอร์8เปิดขึ้นหน้าไม่ผ่านเจ้าเทนพัท เป็นลูกทุ่มของสองลมสเกอร์ ทุ่มไกล ปกป้องมงมาสเกล ปกป้องเปิดไปที่สเกล
เดี๋ยวจบจากการแข่งขันนะครับใน ทุกคู่
โอ้โหสเกลเลี้ยง
นะครับในทุกๆรุ่นนะครับตั้งแต่ U9 ถึง U14 นะครับทางทีมผู้จัดนะครับจะทำการสรุปผลการแข่งขันนะครับแล้วก็จะประกาศนะครับทีมที่ได้ผ่านเข้ารอบนะครับให้กับทางท่านผู้จัดการทีมและก็ผู้คุมทีมนะครับใน
บอลห่างเท้าไปหน่อย ปกป้องมงไว้
การแข่งขันภาคเช้านะครับยังคงค้างกันอยู่นะครับในรุ่นของ U10 ที่กำลังทำการแข่งขันนะครับแล้วก็ U9 นะครับที่จะทำการแข่งขันในแมตช์สุดท้ายนะ ทางฝั่งของสนามที่1 ก็ทำการแข่งขันกันอยู่นะครับใน
ฮานอยไม่ทุ่มให้นาวา ทุ่มมา
สนามที่ 1ที่ทำการแข่งขันกันอยู่นี่นะครับในตอนนี้นะครับ
ออดิโอซัดอุ้ยติดบล็อก
จากการผลการแข่งขันนี้นะครับเป็นทางปัตตานีนะครับทำสกอร์นำอยู่ที่4-0นะครับแล้วก็ในสนามที่ 2 แข่งขันเช่นเดียวกันนะฮะตอนนี้นะครับยังอยู่ในช่วงของ
เปิดเข้าใน ไม่ถึงเจ้าฮานอย ปกป้องบังไว้ดึง บอลพัวพันอยู่ออดิโอไปล้วงบอล
ครึ่งเวลาแรกของทุกสนามนะครับ
เปิดขึ้นหน้าปกป้องไม่ทัน สองลมเปิดเข้าใน
เดี๋ยวจบการแข่งขันภาคเช้านะ
เทนพัดบังบอลอยู่เทนพัดเขี่ยออกไปก่อน เรียกเพื่อนมาช่วยก่อน
การแข่งขันภาคเช้าเสร็จสิ้นแล้วนะครับจะทำการนะครับสรุปผลคะแนนและจะทำการ ประกาศทีมที่ผ่านเข้ารอบแล้วจะเริ่มทำการแข่งขันในภาคบ่ายเลยนะครับเนื่องจากเวลาในช่วงนี้นะครับ 13:25 น.นะครับเวลาล่วงเลยมาพอสมควรนะครับเดี๋ยวจะ
สองลมทุ่มมา เปิดเข้าในปกป้ องเตะโด่งขึ้นไปสกัด
ค่ำเกินไป นะครับเพราะว่าช่วง
ฮานอยไล่บอลอยู่
ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับช่วงนี้ประมาณเดือนตุลา6 โมงกว่าๆนะครับพระอาทิตย์ตกดินแล้ว
ไม่ทัน โดนเบียด
นะครับจะได้ไม่เย็นจนเกินไปนะครับ
ผู้ตัดสินมองว่าโดนผลัก VSC ได้ฟรีคิกระยะหวังผลอีกแล้ว
พักครึ่งเวลาแรกไปในสนามที่1นะครับส่วนสนามที่2 3 และ
ปองจะเปิดให้เพื่อน
4 ยังคงทำการแข่งขันกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราลุ้น
เป้าหมายที่เจ้าฮานอย
กัน
ไม่เปิดโด่งเปิดเลียดมาที่ออดิโอ
นะครับในแมตช์สุดท้ายนะครับทีมไหนจะเป็นผู้ที่จะสามารถที่จะสอดแทรกครับเข้าไปแข่งขันนะครับในรอบลึกๆต่อไปหรือว่าในรอบน็อกเอาท์นะครับเดี๋ยวว่ากันอีกนะครับใน
ออดิโอมานานาวา ออดิโอ โดนเคลียร์ออกข้างไป เป็นลูกทุ่มของทวีซี
อีกไม่กี่นาทีครับสำหรับ U10 นะครับส่วนทางฝั่งของ
ออดิโอทุ่มไกล
U9 นะครับเดี๋ยว
ปกป้องมง
ลงทำการแข่งขันต่อจากพี่ๆนะครับแล้วก็ในช่วงคั่นเวลานะครับในการแข่งขันรอบลึกๆนะครับจะมี
ยังไง ผู้รักษาประตูสองลม เก็บบอลเปิดโด่งขึ้นมาเป็นพัดสกัดไว้ก่อน
น้องๆนะครับที่เป็นน้องเล็กสุดครับในรุ่น U8 นะครับ3ทีมนะครับที่ลงทำการแข่งขันนะครับในช่วงของ
บอลออกหลัง ลูกตั้งเตะขึ้นมาจากประตูของสองลอมสเกอร์สคูล
การแข่งขันพักในช่วงคั่นเวลาของการแข่งขันรอบลึกๆนะครับ ให้กับพี่ๆนะครับได้มีโอกาสได้พักผ่อน นะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆที่ทำการแข่งขันนี่คือ
เปิดโด่งขึ้นไป
3แมตช์เกือบทุกทีมเลยนะ
ผ่านหัวปกป้องอุ้ยเกือบ
โอ้น้องๆทีมแล้วแข่งขนาดนี้
เข้าเท้าของเบอร์ 21 สองลง
วัน 3-4 แมตช์ครับ <laughs> ปิดกันนะครับก็ถือว่ามาแข่งขันกันใน
เห็นพัดยังไงบังบอลไว้ก่อน บอลออกหลังไป กันเตอร์สั้นๆมาที่ออดิโอ
ที่ฝั่งในทำการแข่งขันต่อนะครับในรอบลึกกันต่อนะครับใน
ออดิโอปั๊มบอล ไม่ถึงเจ้าฮานอย โดนสาดสวน บอลออกข้างเป็นลูกทุ่มของทวีซี
ครึ่งเวลาหลังครับสำหรับทางฝั่งของกำลังฟ้าอะคาเดมี่นะครับอะคาเดมี่วิทยานะครับกับทางฝั่งของ โรงเรียนป่ายู
ครึ่งแรกเจ้าแทนพัฒน์เจ้ากันเตอร์ทำงานหนัก พักสักครู่เดี๋ยวพบกันครึ่งหลัง
ทาง คณะผู้จัดครับนะครับมีความยินดีอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้ต้อนรับนะครับ <laughs> เจ้าภาพตัวจริงครับ เทศบาลตำบลเวียงกะหลงครับโดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลเวียงกะหลงครับท่านปฏิวัติเหล็กกล้าครับ นะครับเสร็จสิ้นจากภารกิจนะครับทอดกฐินบริเวณ ทางด้านพระธาตุม่อนพระเจ้าหลายเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้มาให้กำลังใจนะครับกับทางนักกีฬาที่ลงทำการแข่งขันนะครับทั้ง ทีมที่เป็นผู้มาเยือนนะครับอาคาตุกะผู้มาเยือนแล้วก็ทีมที่เป็นนักกีฬาจากตำบลเวียงกะหลงนะครับแล้วก็จากตำบลต่างๆในอำเภอเวียงป่าแล้วก็อำเภอแม่สวยรวมทั้ง ในพื้นที่ใกล้เคียงจากจังหวัดเชียงรายของเราด้วยนะครับ นายกทัวร์ครับพี่ทัวร์มาให้กำลังใจน้องๆนะครับ ที่ทำการแข่งขันนะครับในสนามแล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ นะครับทางเจ้าภาพนะครับผู้จัดนะครับ แล้วก็นะครับทาง เจ้าของสถานที่แห่งนี้นะครับเทศบาลตำบลเวียงกะหล่ำครับ ทางนายกเทศมนตรีตำบลเวียงกะหล่ำครับท่านปฏิวัติเหล็กกล้านะครับ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลเวียงกะหล่ำทุกท่านด้วยครับ รวมทั้งนะครับบอลบอยนะ
เกมในครึ่งหลังกำลังจะเริ่มขึ้น
แล้วก็ทางการศึกษาวิทยาทหารนะครับ
ทวีซีเสื้อสีขาวบุกจากขวาไปซ้ายพบ
ที่อำนวยความสะดวกในช่วงเช้าตลอด ระยะเวลาในการจอดรถด้วยนะครับ
สองลมซ็อกเกอร์สคูลเสื้อสีแดงบุกจากซ้ายไปขวา
ทั้งพี่ๆรอดจากแม่จริพิทยาคมนะครับแล้วก็ทางพี่ๆบอลบอยนะครับจากมจคก็มีนะครับ
สกอร์ครึ่งแรก 0-0
จากวบคก็มี
ยังทำอะไรกันไม่ได้
จากพื้นที่ใกล้เคียงโรงเรียนเยอะแยะเลยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ดอม ซัดเลย อุ้ยบอลโด่งข้ามคานไปเยอะ
ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ น้องU9นะครับ สนามที่1นะครับ แข่งต่อจากคู่นี้นะครับเชียงรายอะคาเดมี่พบสองลุมยังไม่มารายงานตัวนะครับ สนามที่2ครับเชียงแสนแสนภู
สองลมเปิดโด่งขึ้นมา
กับดอกแคมต้าอะคาเดมี่
ติดเจ้าดอม
ดอกแคมต้ายังไม่มา
ต้นไม้เคลียร์ ต้นไม้จะเคลียร์ให้ท่านไม่ได้
สนามที่3นะครับสปิริตฟุตบอลพบกับด็อกเตอร์โฮม
ต้นไม้ยังบล็อกไว้ได้
ด็อกเตอร์ยังไม่มานะครับ
ลูกทุ่มของสองลมซ็อกเกอร์
สนามที่ 4พญาวังจูเนียร์พบกับนโมซ็อกเกอร์นะครับต่อจากคู่นี้นะครับ
แบนเนมบังไว้
ทีมไหนยังไม่มามารายงานตัวได้เลยนะครับ
แบนเนมเคลียร์ออกข้างไป เป็นลูกทุ่มของสองลมอีกครั้ง
อ่ะมาว่ากันต่อที่ทางสนาม Football สนามที่1ครับ
ต้นไม้สกัด
ปากยิ้วครับเป็นฝ่ายได้เตะลูกออกมาจากบริเวณหน้าประตูของตนเอง
กัดไปด้านหลัง แบนเนมเคลียร์ออกไปก่อนไม่ไว้ใจ สองลมทุ่มมาเปิดเข้าในติดเจ้าต้นไม้อีก
ทางฝั่งของทางน้องฟ้านะครับอาจจะแหวกมาจังหวะนี้ติดสกัดผู้เล่นครับของทางฝั่ง
ออก สองลมได้ทุ่มอีกครั้ง
เวียงปากยิ้วครับ
ต้นไม้เปิดกลับไปที่แบนเนม แบนเนมปั๊มบอล แบนเนมสตาร์ทขึ้นมา ไม่มีเพื่อน สเกล บิ๊กไบ ไบเปิดมาด้านข้างที่ต้นไม้ ต้นไม้เปิดเข้าไป เทนพัดว่าไง ล้อมสกัดไว้ก่อนปั๊มบอลกัน สองลมทุ่ม ดอมมงสกัดไว้ สองลมสาดขึ้นหน้า
ในสนามที่2ครับ 0-0 นะครับ
บอลออกหลังเป็นลูกเตะมุมของสองลำซ็อกเกอร์
ในครึ่งเวลาหลังนะครับทั้ง2ทีมครับ กำลังควานหาประตูที่จะสร้างความได้เปรียบครับ
เปิดเลียดเข้าไป เป็นพัดเก็บบอล
ดูครับทางแต่วีซีครับบอลมาได้ครับสาดบอลขึ้นมาทางด้านหน้านะครับมีเพื่อนที่ตามไปประคองอยู่ลูกออกมาไม่ทันแล้วครับลูกนี้ครับแม่บอลสุดท้ายนะครับลูกออกหลังประตูไปครับ
เปิดขึ้นหน้า สเกล ไล่ทันไหม บอลมันแรงไปหน่อย
เป็นลูกตั้งเตะออกมาจากบริเวณหน้าประตูครับ
สองลมเล่นสั้นๆมา
บอลถูกมาในจังหวะนี้นะครับแหมลูกมันขลุกขลิกกันป้วนเปี้ยนกันอยู่นะครับจะงัดลูกขึ้นมาแต่ยังได้อยู่ครับทางฝั่งของ
ปิดไว้เก็บบอลได้ลากขึ้นไป
ทวีเอฟซีครับ
เปิดเข้าใน
แทงขึ้นมาครับจังหวะนี้โดน
ไปที่สเกล สเกลโดนผลักโอ้ยกรรมการว่าไง ปั๊มบอลกัน บิ๊กไบกับสองลมเบอร์11ตัวใหญ่ ดอมทุ่มไปบิ๊กไบ เก็บบอล โดนบังแย่งบอลไป
0-0 นะครับในสนามที่2นะครับส่วนสนามที่3นี่มีสกอร์อยู่1ประตูนะสนามที่4 มีสกอร์อยู่ที่2 ประตูครับ
ดอมสาดขึ้นหน้า สเกล
ก็เท่ากับว่ายังเหลือสนามที่ทำการแข่งขันกันอยู่นะครับที่กำลังพากอยู่ในสนามที่2ครับกำลังหาประตูแรกมาแล้วก็ทีมไหนที่ได้ประตู
บอล ไม่ทำอะไรไม่ถนัด สองลอมเปิดเลียด
น่าจะมีสิทธิ์กับชัยชนะในนัดนี้ได้ มากอยู่ทีเดียวครับ
สาดขึ้นหน้า
สองลูกครับสาดบอลขึ้นมาทางด้านขวาครับแหมลูกนี้โยนออกข้างไป
ไม่มีเพื่อนบอลออกข้างไป ลูกทุ่มของทวีซี
เอาเป็นลูกชุ่มนะครับของทาง ThaweeSC ครับ
เป็นเนมทุ่มมาต้นไม้
ทุ่ม ให้กับเพื่อนนะครับแหมเอาบอลลงจังหวะนี้ทางฝั่งสองลมนะครับแหม
บอลวืดไป สเกลเก็บโอ้ยแตะบอลห่างตัวไปหน่อย
วิ่งเบียดกันไปก่อนก็ออกข้างสนามอีกครั้งนึงครับ เป็นลูกได้ทุ่มนะ
สองลมได้ทุ่ม
ของทางสองลมบ้างครับจังหวะนี้ แต่วิ่งเบียดกันไปแล้วจังหวะนี้แหมลูกออกไปครับก็เป็นลูกทุ่มครับของทาง สองลมซ็อกเกอร์สคูลอีกครั้ง หมายเลข28ครับ น้องออโต้ครับทุ่มให้กับเพื่อนนะครับเอาบอลลงมาตวัดเข้ามา
สองลมทุ่มเล่นกันสั้นๆ เปิดเข้าในติดเจ้าแบนเนม
ทางด้านบริเวณหน้าประตูโดนสกัดทิ้งแต่ผู้เล่นของทาง
ปกป้องเปิดขึ้นมาไม่ถึงเจ้าสเกล
สาดบอลทิ้งออกมาข้างสนามก่อนครับ
โดนสองลม สกัดออกข้างไปอีก
เป็นลูกทุ่มของทางทวี
เป็นลูกทุ่มของ Star Power
เอสซีครับ
เป็นเนมทุ่มมา
ลูกมา
ต้นไม้เก็บบอล
นี้นะครับลูกทางจะลอยมาแทงมาก่อนครับเปิดเข้ามาแม่ยังดักบอลได้อยู่ครับสาดบอลขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งครับ
เปิดขึ้นหน้า ไม่ถึงเจ้าอีคิว ปกป้องเปิดขึ้นหน้า
ธรรมศาสตร์นะครับแทงมาแบบเรียบๆนะครับดึงมาทางด้านขวานะครับดึงบอลมาจังหวะนี้สวยทีเดียวครับ
ปกป้องยังเก็บบอลได้ จิ้มไปที่บิ๊กไบค์ บิ๊กไบค์กลับมาที่ปกป้อง
ย้อนกลับมาให้กับเพื่อนนะครับบริเวณใจกลางประตูของ
ปกป้องมาที่ดอมดอมสาดขึ้นหน้าเลยโอ้
มาแล้วจังหวะนี้วิ่งแข่งกันมาแล้วโอ้โห
ยบอลมัน
ลูกออกหลังประตูเป็นลูกตั้งเตะมาจากบริเวณหน้าประตูครับของทางสองลมซ็อกเกอร์สกูลครับ
โด่งออกหลังไป
U9 นะครับ สองลมซ็อกเกอร์สคูลลูกนะครับ เดี๋ยวนักกีฬามา พร้อมกันที่บริเวณทางด้านกองอำนวยการตอนนี้นะครับ มีเพื่อนรออยู่ประมาณ
ยังทันอยู่
70 กว่าชีวิตอยู่ตรงนี้ 7ทีมแล้วเหลือแข่งทีมเดียวU9 ลูกนะ
เปิดข้างใน อุ้ย เดี๋ยวเจ้าเบอร์21ตัวสูงใหญ่ซัด ติดเจ้าออดิโอ ออดิโอเปิดขึ้นหน้า อีคิวเก็บบอล
พาเพื่อนๆมานั่งรอที่บริเวณทางด้าน
คิ วเปิดไปออดิโอออดิโอโอ้ยไม่ผ่านเบอร์ 11
กองอำนวยการ สองมานะสองลม ตามเพื่อนๆมาด้วยลูกมานั่งรอ
ดอมทุ่มมาที่ออดิโอ ออดิโอเปิดอีคิวเก็บไม่ถนัด ดอม
VSC
เป้าหมายที่ดอมโอ้
ประตูวิ่งมาทางกันมาอยู่
ย
ประตูครับ
ลูกนี้หวาดเสียว
จะเป็นจังหวะตั้งเตะออกมาจากบริเวณหน้าประตูครับของทางทวีเอสซี
เกือบไปแล้วทวีเอสซี ดอมเปิดโด่งขึ้นไป อีคิวเก็บบอล คิวดึงอยู่มองเพื่อนจะไปเองแหวกสองโอ้ยโอ้ยซัด
ได้ไป
ฮานอยซัดโอ้ยโดนผู้สาประตูสองลมปัดข้ามคานไป
มองตรงนี้ไม่เห็น
เป็นลูกเตะมุมของทวีเอสซี
เข้าไหมเอ่ย
อเดี๋ยวไปเตะมุม จะเปิดเลียดไหมเปิดเลียดไปที่ ปกป้องเปิดเข้าในจังหวะเดียว ไม่ทันบอลออกข้างไป
ช่วงท้ายของครึ่งเวลาหลังครับของฟุตบอลสนามครับ
ทวีซีได้ทุ่ม ฮานอย
สำหรับรุ่น U10 ครับ
ฮานอยปล่อยให้แบนเนมทุ่ม
ยังคงค้างกันอยู่นะครับในรุ่น
แบนเนมจะทุ่มไกลไหม แบนเนมทุ่มไปที่ฮานอย
U9 ครับ แมตช์สุดท้ายครับ
ตวัด อีคิวเคลียร์เข้าในไม่มีเพื่อน
ก่อนที่จะ เข้าสู่รอบน็อกเอาท์ครับ
โดนสองลมสวนกลับ
หลังจากนี้จะทำการประกาศทีมที่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย
โอ้ยวืด
ในรอบน็อกเอาท์ หลังจากที่การแข่งขัน U9 นะครับทำการแข่งขันเสร็จสิ้นนะครับ
ปกป้ องยังเคลียร์บอลได้ ฮานอย สองลมทุ่มไป
ทางฝั่งของซองลมซ็อกเกอร์สคูลครับ
เปิดเข้าในอุ้ยวืดไปหมด
เปิดเข้ามาบริเวณหน้าประตูครับลูกเลยไปออกไหมเอ่ยลูกออกไปทางด้านข้างสนามครับเป็นลูกทุ่มครับของทางทวีเอสซี
ไม่มีใคร เวลาใกล้จะหมดสองลมซ็อกเกอร์บุกแหลก เจ้าฮิวโก้ลงมาแทนเจ้าแบรนด์เนม
คือ ลงไปแล้วนะครับแม่เปลี่ยนลงไปใหม่ครับทางฝั่งของหมายเลข17ครับแม่แล้วก็
บอลอยู่ที่ปกป้อง ผู้ตัดสินว่าไง
กรรมการผู้ตัดสินในสนามที่1ครับเป่านกหวีดหมดการแข่งขันในครึ่งเวลา
ผู้ตัดสินให้ทุ่มใหม่
สนามที่1ครับทำการแข่งขันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะU10ครับยังคงค้างอยู่9ครับ อีกทั้งหมด
ดอมทุ่มไป
4 คู่ครับ 8 ทีม
ฮิวโก้ ปกป้องเปิดขึ้น ไม่มีกองหน้าอยู่
เดี๋ยวส่งน้องน้อยสุดลงไป แข่งแมตช์สุดท้ายก่อนครับสองลมซ็อกเกอร์สคูลและเชียงรายอะคาเดมี่ครับ ลงสนามครับในรุ่นU9
ออดิโอ อดิโอเก็บบอล ออดิโอออดิโอออดิโอ
เหลืออีก3 สนามอีก6ทีมเดี๋ยวว่ากันนะครับ
ปกป้อง ปกป้องหลบลาก ซัด โอ้ย บอลเฉียวเสาออกไป บอลฉลับสองลมออกหลังเป็นลูกเตะมุมของ Star Power ของ ThaweeSC อีคิวเปิด ปกป้องทำไงฮานอยเก็บบอลลงซัดโดนบล็อกติด ฮานอยซัดอีก อีคิวโอ้ย บอลเฉียวเสาออกหลังไป ตันสกัดออกหลังไป ผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาการแข่งขัน เห็นว่า ThaweeSC กับสองลมซ็อกเกอร์สคูลทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันไป0-0รอบแรก4นัด ThaweeSC ชนะ2เสมอ2
สนามที่2ลงสนามแล้วเหมือนกันครับ
มี 8 แต้ม
ส่งนกกระจิบนกกระจอกลงไปอีก2ทีมนะครับ
อีกสักครู่พบกันรอบต่อไป
ลงไป ตอนนี้ยังเหลืออยู่อีก
ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
2ทีมยังไม่ได้ลง